ดีครับผมชื่อเด็กชายนเรศวรไทยครับ
ครับ เราเดี๋ยวเราไปรู้จักกับ
จะรู้จักกับ หัวหน้าฝ่ายเสนอ คนที่หนึ่ง
ชื่ออะไรลูก
คือ ธนพงศ์ ธนพงศ์พาม
โอเคปรบมือให้เพื่อนด้วยปรบมือ
รุจิกรหมื่นวิราช คุณากรทอดมาสุข ประมาณ
สอนสิริ
ฝั่งสิริกิตศรี
โอเคปรบมือเพื่อนๆด้วยฝ่ายค้านครับ
ฝ่ายค้าน ธนาพัฒน์สอนจันงอม ขวัญใจดีสวัสดิ์ ปิยวันปัญญาโสด จติการอมดวง
โอเคแล้ววันนี้รับหน้าที่เป็นอะไรครับ
รับหน้าที่เป็นกรรมการครับ
และผู้ดำเนินรายการ
ผู้ดำเนินรายการ
ครับโอเคอ่าวันนี้ญัตติคืออะไรครับ
การเรียนออนไซต์เด็ดกว่าเรียนออนไลน์
โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปฟัง คนแรกเลยนะครับโอเคส่งมาให้เพื่อนเลยอะไรจะได้ไม่เกรงสวัสดีครับผมชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนพงษ์พาน เป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอที่หนึ่งครับ เป็นเป็นหัวหน้าฝ่ายเสนอ
อ่ะ
ก่อนโควิดจะแพร่ระบาดโลกของการศึกษากำลังถูก disruption อย่างรุนแรง เป็นทั้งวิกฤตและโอกาสสถาบันการศึกษาพากันปรับตัวอย่างเข้มข้น ใครไม่ปรับหรือปรับไม่ทันก็จะไม่มีที่อยู่กันไปเลยทีเดียว ไม่ทันไรก็โดนโควิดเข้ามาถล่มอีกเลยทำให้ต้องเรียนผ่านทางออนไลน์กลายเป็นปรากฏการณ์ทางการศึกษาสมัยใหม่ไปแล้ว ตั้งแต่มีโควิด ตั้งตั้งแต่มีโควิดจนถึงตอนนี้ นักเรียนเองก็เรียนกันผ่านทางออนไลน์เกิดขึ้น จากข่าวต่างๆ คุณก็เห็นได้ว่าการเรียนออนไลน์มีอุปสรรคมากมายแก่ผู้เรียน ไม่ว่าจะจากข่าวเด็กเกิดความเครียด เรียนไม่เข้าใจ สถานที่ไม่เอื้ออำนวย ซึ่งแตกต่างจากการเรียนออนไลน์เป็นอย่างมาก หากคุณไม่เข้าใจเนื้อหาตรงไหน คุณก็สามารถสอบถามครูผู้สอนได้โดยตรงความหมายของออนไซต์จากกลุ่มสาระการเรียนรู้สารกิจสองห้าสามเจ็ด
อืม
ได้ให้ความหมายไว้ว่ากระบวนการในการจัดเตรียมสภาพห้องเรียนวัสดุอุปกรณ์และกิจกรรม
เดี๋ยว
รวมทั้งวิธีการในการจัดการพฤติกรรมของเด็ก เพื่อรักษาบรรยากาศในห้องเรียน ช่วยให้การดำเนินการสอนเป็นไปอย่างราบรื่นเด็กเกิดความร่วมมือใน กิจกรรมการเรียนการสอนทางนี้สิ่งแวดล้อมก็ส่งผลต่อการเรียนของคุณหากคุณเรียนออนไซต์คุณสามารถตัดปัญหาเหล่านี้ไปได้เลย จะไม่มีสิ่งใดมากวนต่างๆตามมารบกวนใจในขณะที่คุณเรียน เพียงแค่นี้คุณก็จะเข้าใจเนื้อหาการเรียนการสอนมากขึ้นแล้ว มากกว่าการเรียนออนไลน์จึงสรุปได้ว่าการเรียนออนไซต์ดีกว่าออนไลน์จริงๆครับ
โอเค
การเรียนออนไลน์คือการเรียนอยู่บ้านการเรียนออนไซต์คือการไปเรียนที่โรงเรียน ซึ่งเนื่องด้วยมีสถานการณ์ วิกฤตโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างหนักทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งรวมไปถึงการเรียนการสอนที่สถานเรียนอยู่ที่บ้านได้นั้นก็คือการเรียนออนไลน์นั่นเอง การเรียนออนไลน์เรียนที่ไหนก็ได้ขอแค่มีอินเทอร์เน็ต การเรียนออนไลน์ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้เพราะไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องติดเชื้อเพิ่มความปลอดภัยให้ทั้งครูนักเรียนและผู้ปกครองด้วยเช่นกัน
อืม
เพราะการเรียนออนไซต์จะต้องไปพบกับคนในสังคมที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักทำให้นักเรียนที่ต้องไปเรียนที่โรงเรียนอาจนำเชื้อโรคมาแพร่ให้กับคนในครอบครัวได้ คุณครูที่ต้องมาสอนนักเรียนที่โรงเรียนก็อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์จึงเด็ดกว่าการเรียนออนไซต์ค่ะ
อืม
ค่ะ เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองค่ะ การเรียนออนไซต์เป็นการเรียนที่เรามานั่งเรียนและเล่นกิจกรรมที่โรงเรียนกับเพื่อนๆ ในเรื่องของการเรียนสามารถเลือกเรียนตามระดับความรู้และความสนใจได้ แต่อาจจะเป็นบางโรงเรียนเท่านั้น เนื้อหาการเรียนการสอนทันสมัยและมีการอัปเดตอยู่เสมอ ข้อดีของการเรียนในห้อง เป็นการเรียนการสอนแบบซึ่งหน้า มีสมมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น เนื่องจากมีอาจารย์ยืนอยู่ยืนสอนอยู่ข้างหน้าชั้นเรียน สามารถถามคำถามได้ทันที และได้ตอบคำถามในเรื่องที่สงสัยณเดี๋ยวนั้น ได้พูดคุยกับเพื่อนในชั้นเรียน ฝึกโต้ตอบภาษาอังกฤษกับเพื่อนในชั้น และพูดคุยกันระหว่างเด็กได้ สร้างเครือข่ายได้ง่ายกว่า สร้างมิตรภาพ ข้อเสียของการเรียนในห้องเรียนคือ ต้องเดินทางไปยังโรงเรียน ต้องใช้เวลาในการเดินทาง ทั้งยังมีค่าใช้จ่ายอีกด้วย ข้อเสียของการเรียนออนไลน์ เวลาที่เรียนออนไลน์อาจจะทำให้เสียสายตาได้เพราะต้องนั่งมองมือถือตอนเรียน การเรียนออนไซต์เด็ดกว่าการเรียนออนไลน์อยู่แล้วค่ะ
อืม
วัดเป็น ผู้สนับสนุน
ฝ่ายค้านคนที่หนึ่งครับ อ่าน
สามารถเลือกเรียนตามลำดับความรู้ความสนใจและลำดับความสามารถของเด็กๆได้ ค้นหาตัวตนผ่านหลักสูตร ไม่ว่าจะถนัดอะไร ชอบอะไร อยากเรียนอะไร เนื้อหาการเรียนการสอนทันสมัยและมีการอัปเดตอยู่เสมอ เนื้อหาที่ทันสมัยและอัปเดตอยู่เสมอ สามารถช่วยให้เด็กๆได้รู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอรู้เท่าทันต่อสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงต่างๆ พร้อมฝึกทักษะและได้รับองค์ความรู้ที่จำเป็น สามารถนำกลับไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและในอนาคต
อ่ะแล้วออนไซต์ทำไม่ได้หรอเออ
สามารถกลับไปทบทวนได้เสมอ หมดห่วงเรื่องเรียนตามเพื่อนไม่ทัน หรือไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูสอน
อืม
เพราะเด็กๆสามารถย้อนกลับมาทบทวนได้ใหม่ ตั้งแต่ต้นจนจบ
อ๋อ
ได้จนกว่าจะเข้าใจได้ทุกเมื่อ ต่างจากการเรียนในห้องเรียนที่ต้องเรียนไปพร้อมกับเพื่อนๆ ไม่สามารถย้อนกลับมาเรียนได้ เวลาเรียนและสถานที่มีความยืดหยุ่น ไม่ต้องกังวล เพราะเด็กๆยังสามารถเลือกสถานที่ในการที่เด็กๆรู้สึกสะดวกและมีสมาธิในการเรียนได้อีกด้วย เวลาเรียนในห้องเรียน เด็กๆหลายคนอาจรู้สึกกดดัน เมื่อถูกประเมินโดยให้คุณค่ากับความสำเร็จเชิงวิชาล้วนมากกว่าความสนใจและความสุขในการเรียนกดดันจากการเปรียบเทียบกับเพื่อนๆ คนอื่นในชั้นเรียนทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่า รู้สึกกดดัน เครียด ไม่มีความสุข ไม่มีสมาธิ ส่งผลต่อเกี่ยวกับผลการเรียนอย่างมาก
นั่นแหละ โอเคครับปรบมือให้มาหน่อย
เด็กชายคุณากรธรรมสุขเป็นผู้เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง
ครับผม
การเรียนออนไซต์ คือถามได้ตอบได้เข้าใจง่ายกว่าอ่านเอง ไม่พลาดรายละเอียดหรือรายงานต่างๆ
เออ
ตอบได้ตรงประเด็นคือตอบคำถามได้ตรงตามที่ถาม ได้เล่นได้เล่นพร้อมเรียน คือได้เล่นกิจกรรมในห้องเรียนและเรียนไปด้วย ได้ได้แลกเปลี่ยนสังคม คือถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะได้เจอแต่คนในครอบครัว แต่ถ้าเรามาโรงเรียนเราก็ได้เจอเพื่อนและคนอื่นที่เราไม่สามารถที่เราไม่รู้จัก
อืม คือต้องตัดสินกันทั้งหมดอะ
อีกมากมาย รู้จักคนได้ connection คือเพื่อนที่น่ารักและ คบกันไปอีกยาวนาน นักเรียนเข้าเรียนเกือบทุกคน ทุกคาบเพราะการเรียนที่โรงเรียนทำให้เข้าใจง่ายได้ พูดคุยกับเพื่อนร่วมชั้นสร้างความบันเทิงสร้างสังคมได้ เวลาไม่สบายก็ต้องหยุดเรียนเพราะถ้าเรามาโรงเรียนเราอาจทำให้เพื่อนติดหวัดหรือไม่สบายไปด้วยได้ ถ้าเราหยุดเรียนเราก็จะเรียนไม่ทันเพื่อน และทำงาน
เข้าใจแล้วใช่ไหมเวลาผู้อ่านอะไรมือเธอ
ได้ทำงานทำการบ้านไม่ทันอีกด้วย
เออ
นั่งกินข้าวตอนกลางวัน มีการเว้นระยะห่างกัน ระหว่างกินข้าว การยืนต่อแถวรับของต่างๆ ก็มีการเว้นระยะห่างสองเมตร ห่างกันออกไป ยืนเข้าแถว
ยังยังไม่ได้ยก
ร้องเพลงชาติ ก็เว้นระยะห่างสองเมตร เหมือนกับการยืนต่อแถวรับของต่างๆ ยังไงการเรียนออนไซต์ก็ดีกว่าออนไลน์ครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยวรรณ ปัญญาโส เป็นผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งค่ะ
สองลูกสองลูก
การเรียนการสอนแบบออนไลน์จะเป็นการเรียนทางผ่านอินเทอร์เน็ต โดยอยู่ในรูปแบบของคอมพิวเตอร์เป็นการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ บวกเข้ากับเครื่องเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สร้างการศึกษามีที่มีปฏิปฏิสัมพันธ์ คุณภาพสูงโดยไม่จำกัดต้องเป็นต้องเดินทาง เกิดความสะดวกและเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วทุกสถานที่ทุกเวลาเป็นการสร้างการศึกษาตลอดชีวิตให้กับประชากร การเรียนออนไลน์เข้าเรียนตรงเวลามากขึ้น เพราะไม่ต้องเดินทาง ไม่มีความเสี่ยงเรื่องปัญหาจราหาจราจร ถ้านักเรียนยังไม่เข้าเรียนก็สามารถโทรถามไถ่ได้ตามตัว กลับมาเรียนซ้ำได้อีกเพราะโปรแกรมออนไลน์จะสามารถบันทึกระหว่างเรียนได้ การเรียนการกล้าและมั่นใจได้การแสดงความคิดเห็นมากขึ้น เพราะไม่ต้องแสดงตัวตน ลดค่าใช้จ่ายเพราะไม่ต้องเดินทางไม่ต้องหามากินข้าวนอกบ้าน หรืออาจโดนเพื่อเพื่อนชวนไปเที่ยวกันต่อได้
โอเคครับปรบมือให้หน่อย
เอ้ยสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายศักดิ์สิริกิมศรีเป็นผู้สนับสนุน
โอเค
ฝ่ายเสนอคนที่สามครับ
ครับ ไหนว่าไงครับ ออนไซต์ดีกว่ายังไงครับ
การเรียนออนไซต์ดีกว่าออนไลน์เพราะถ้าเอ้ยเพราะถ้าเกิดเรามาเรียนที่โรงเรียนเราจะได้เรียนอย่างและมีสมาธิในการเรียนและการ เรียนออนไซต์จะดีกว่าเพราะว่าเราจะได้วางแผนและพูดคุยกับ พูดคุยกับไม่เหมือนกับ กับ กับเพื่อน
เอาขึ้นมาอ่านก็ได้ลูกถ้ามันไกลอ่ะ <laughs> อ่านเถอะไม่เป็นไรเถอะ
ออนไลน์ที่จะต้องมาเรียนจะต้องจ้องโทรศัพท์นานๆทำให้เสียสายตา
เออ อ่าทำให้เสียสายตาเห็นไหม
หรือทำให้ระบบสายตาเสียและไม่ได้พูดคุยกับเพื่อน
อ่ะ เออ
แต่การเรียนออนไซต์ทำให้เราได้ทำตามทำงานกลุ่มกับเพื่อน
ทำไมอ่ะอยากทำไงบ้าง
และทำงานกับเพื่อนและ
อืม
และนักเรียนจะได้มาเรียนกับกันทุกคนร่วมกันทำกิจกรรม
เออ
และได้เล่นเกมแบบกีฬากับเพื่อนที่โรงเรียนและได้ออกกำลังกายกับเพื่อน
โอ้ได้ออกกำลังกายด้วย
ถึงแม้นักเรียนบางคนจะไม่มาโรงเรียนแต่เราก็จะเรียนและทำงานที่ครูสั่งได้อย่างเข้าแบบลึกๆเรา จะเข้างานที่ครูสั่งมาก มากกว่าตอนที่เรียนออนไลน์สุดท้ายเรายัง ก็เข้าใจในการเรียนมากขึ้นนะ เราอยากมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มีอะไรพูดเยอะมากเลยอะหัวข้อเนี่ย
เราไม่สามารถเข้าใจในการเรียนออนไลน์แต่เข้าใจในการเรียนออนไซต์แต่ยังยังไงเรียนออนไลน์ก็ให้ออนไซต์ดีกว่าออนไลน์อยู่แล้วครับ
โอเค
เสียของการเรียนออนไซต์คือ หนึ่ง ต้องเดินทางไปยังโรงเรียน ต้องใช้เวลาในการเดินทาง ทั้งยังมีค่าใช้จ่าย สอง มีคลาสเรียนแค่บางช่วงเท่านั้น เลือกเวลาเรียนเองไม่ได้ สาม ต้องตามเพื่อนในคลาสให้ทัน ถ้าตามไม่ทันก็อาจเรียนไม่รู้เรื่อง การเรียนออนไซต์ไม่สอดคล้องกับมาตรการป้องกันการระบาดจึงไม่เหมาะสมกับสถานศึกษาที่อยู่ในบริเวณที่มีการระบาดหนัก เพราะการเรียนออนไซต์คือการที่จะต้องไปเรียนกับคนอื่นๆ ที่ไม่รู้ว่าใครติดเชื้อบ้าง หรือถ้าเราไปเรียนแล้วไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อ ก็อาจนำมาติดคนรอบข้างเราได้ เช่น คุณพ่อคุณแม่น้องพี่หรือปู่ย่าตายายที่อายุเยอะ ถ้าติดเชื้อเข้าอาจส่งผลร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว เทียบกับการเรียนออนไลน์ที่ไม่ต้องไปเสี่ยงกับการติดเชื้อ เพราะเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่ต้องกังวล ว่าจะนำเชื้อมาติดคนในครอบครัว สร้างความมั่นใจให้กับผู้เรียน แต่ถึงจะบอกว่าแค่ใส่แมสล้างเจลก็ปลอดภัยได้ แต่ยังไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดี ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์เด็ดกว่าการเรียนออนไซต์แน่นอนค่ะ
เอออ่ะ
จะวนอยู่ในประเด็นเนี้ยทั้งสามคนเลย ส่วนฝั่งนี้เขาก็จะโต้ตอบกลับมาว่าถ้าเรียน onsite เขาจะได้ประโยชน์อย่างไรบ้างหนึ่งเขาสามารถย้อนกลับไปเรียนบทเก่าๆได้ แล้วเขาก็สามารถ